วันนี้นะคะ คุชชั่นที่เราจะมารีวิวให้ดูเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันเสียงดังทำไม สิบ ตัวด้วยกัน คือเขามีเป็นเทรนด์แบบที่เป็น makeup สกินแคร์เนาะเป็นทั้ง makeup แล้วก็สกินแคร์ภายในตัว เพราะฉะนั้นสำหรับคนหน้าแห้งแบบเราอ่ะก็คือเฮได้เลย ตัวเนี้ยเขาส่งมาให้ แต่ว่าไม่ได้สปงสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่ฉันใช้แล้วแบบฉันชอบมาก มันเป็นคุชชั่นที่แบบราคาไม่แรงเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposiepae แสนซนหน้ามนคนกันเองนะคะ วันนี้จะมารีวิวสิ่งที่เป้ชอบที่สุดในชีวิตในตอนนี้แล้ว นอกจากลิปสติกก็คือคุชชั่นค่ะ เป้จะมารีวิวคุชชั่นที่เป้ได้ใช้ในปีนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเป้ได้ใช้กี่ตัวแล้วตอนนี้เป้ชอบตัวไหนบ้างที่คัดคัดมาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างแล้วเหมาะกับคนที่มีผิวแบบไหนประเภทไหน ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะคะ ก็คืออย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า ไม่ใช่อะไรที่อยากให้กด subscribe กดกระดิ่งอ่ะ ก็คือช่วยฉันหน่อยสิ ช่วยฉันหน่อย ของเขิงอะไรฉันก็ซื้อเอง ฉันอยากให้พวกเธอช่วยสนับสนุนฉันหน่อย ฉันขอร้องละ <laughs> อย่างน้อยก็คืออยากได้คนติดตามครบแสนภายในสิ้นปีนี้จะทันไหมอ่ะ เหลืออีกไม่กี่ร้อยคนเองอ่ะ คนที่ดูอยู่นะคะ รบกวนกดให้หน่อยเนาะ มา ก็คือผิวหน้าของเป้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเป็นคนผิวผสมค่อนไปทางมัน และเป้จะชอบเลือกรองพื้นหรือว่าเลือกแบบแป้งอะไรที่แบบคุมมันค่อนข้างดีเลย และระหว่างวันเนี่ยก็หน้าก็จะไม่ได้แบบแตกร่องตกร่องแบบแกรกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่แบบเออผิวค่อนข้างจะชุ่มชื้นและมันมากๆ มันก็เลยแบบไม่มีแตกลายงาให้เห็น ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่จ้ะผิวฉันโทรมมากแล้วเรียกได้เลยว่าเป็นคนผิวแห้ง เพื่อนจะอาจจะแบบฮะผิวแห้ง ผิวแห้งทำไมหน้ามัน glow ขนาดนี้ อันนี้คือเทคนิคการแต่งหน้าที่ช่างแต่งหน้าจากตือกูตูเท่านั้นถึงจะรู้นะคะ ว่าแต่งหน้าคนผิวแห้งไงให้เป็นแบบนี้ล้อเล่น แต่ถ้าอยากให้ทำคลิป how to แต่งหน้าแบบเหมือนเอาหน้าลงไปจุ่มน้ำขนาดนี้ก็เม้นมา คือจะบอกเลยว่าอายุ สามสิบ เนี่ยมันเปลี่ยนจริงๆทุกคน มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย ร่างกายเอ่ยอะไรเอ่ยผิวเอ่ยมันก็เปลี่ยน คือมันกักเก็บความชุ่มชื้นในหน้าไม่ได้เลย คือฉันพยายามกินน้ำเยอะขึ้น ได้พักผ่อนเยอะขึ้น มีชีวิตที่ balance ขึ้น แต่ผิวคือโทรมมาก แห้งกร้านหยาบกร้านที่สุด แต่งหน้าไม่ติด เป็นร่องเป็นรอย และที่สำคัญก็คือแต่งไปใช่ปะระหว่างวันตรงเนี้ยก็คือแตกเป็นร่องเลยอะเธอ รวมทั้งแบบตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยก็ตามริ้วรอยที่มันมีอะเนาะ แม้ว่าจะไปฉีดโบทงโบท็อกเติมมาแล้ว มันก็ไม่ช่วยว่ะแก แต่เดชะบุญก็คือ makeup ช่วงเนี้ยคือเขามีเป็นเทรนด์แบบที่เป็น makeup สกินแคร์เนาะ เป็นทั้ง makeup แล้วก็สกินแคร์ภายในตัว เพราะฉะนั้นสำหรับคนหน้าแห้งแบบเราอ่ะก็คือเฮได้เลย การทา makeup หรือว่าแต่งหน้าของเราเนี่ยจะเป็นการบำรุงผิวไปในอีกในหนึ่งด้วย ผิวมันก็เลยแบบเฮ้ยยังอยู่ทั้งวัน อันนี้คือเป็นเวลาเย็นแล้วนะ เดี๋ยวพอถ่ายคลิปนี้จบอะเป้ก็จะไปออกกำลังกายละ คือมันค่อนข้างจะเย็นแล้วแหละ อันนี้คือไฟไม่ใช่ไฟธรรมชาตินะ ไฟ ring light แต่เห็นปะใช้หน้าทั้งวันหน้าก็ยังอยู่เลย มันดีมากแล้วมันก็ไม่ตกร่องเลย ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลย และเป้ก็ชอบมากที่แบบว่าเวลาเราอัดคลิปวิดีโอแล้วผิวมันแบบมันเล่นแสงแบบเนี้ย แต่บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะแบบบางคนอาจจะบอกว่ามันมันเกินไป แต่ใดๆก็คือกลับมาเข้าเรื่องละกัน วันนี้นะคะ คุชชั่นที่เราจะมารีวิวให้ดูเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกัน เสียงดังทำไม สิบ ตัวด้วยกัน แต่ว่าหาเจอแค่ เก้า ตัว แต่อีกตัวหนึ่งอาจจะพูดถึงเฉยๆ อาจจะไม่ได้โชว์ขึ้นมาให้ดูนะคะ มาที่ตัวแรกเลยที่เป้ชอบที่สุดก่อนเลยละกัน Laneige Neo ตัวนี้คือดูตลับเอาละกัน เละมากแม่ คือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเขาส่งมาให้ แต่ว่าไม่ได้สปงสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่ฉันใช้แล้วแบบฉันชอบมาก มันเป็นคุชชั่นที่มีการปกปิดผิวอะค่อนข้างดี สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีหน้าตะปุ่มตะป่ำหรือว่าหลุมเยอะอะตัวเนี้ยก็คือเอาอยู่เลยไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์ด้วยซ้ำ การคุมมันเนี่ยก็ดีเหมือนกัน ระหว่างวันอะสีผิวก็ไม่ drop และเหมาะกับคนที่ผิวแบบทุกสภาพเลยอะผสมแห้งมันได้หมดเลย ตัวเนี้ยคือดีมาก และให้ผิวที่แบบออกมาเป็นแบบกระจกเหมือนแบบอ๋อผิวดีธรรมชาติตื่นขึ้นมาดื่มน้ำแปดแก้วออกกำลังกายวันละห้าสิบชั่วโมง ก็คือตัวนี้เลย และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือความเนียน เนียนมาก เนียนกริบสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ Laneige Neo รุ่นใหม่ คือจริงๆรุ่นใหม่รุ่นเก่าดูยังไงดูยากมาก คือรุ่นเก่าเหมือนมันจะไม่มีไอตัวส้มๆตัวนี้นะทุกคน แต่ว่าเป้ก็ได้ใช้รุ่นเก่าแล้ว หาความต่างได้นิดหน่อยตรงที่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันเนียนกับผิวไปมากกว่า มันมีความแบบ natural มีความแบบสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยมากกว่ารุ่นเก่า แต่ถามว่ารุ่นเก่าดีไหม ก็คือดี ดีเหมือนกัน แต่รุ่นใหม่ก็คือดีไหม ก็ดูสภาพเอาว่าใช้ตัวเนี้ยในวันที่เราจะต้องแบบมีอีเวนต์อะไรสำคัญอะเป้จะใช้ตัวนี้ จะเลือกตัวนี้ก่อนเลย ราคาก็ไม่ได้แรงมาก แต่ก็น่าจะแพงที่สุดเท่าที่มีในนี้ แต่แนะนำเลยอะสำหรับใครที่แบบอยากได้คุชชั่นดีๆ ต้อง Laneige Neo ตัวนี้เลิศเป้ใช้สีอะไร เดี๋ยวจะมีคนถาม นี่ค่ะก็คืออันนี้เป็นแบบเก่า Laneige Neo Cushion Matte สี ยี่สิบสาม เอ็น ส่วนแบบใหม่ก็คือ Laneige Neo Cushion Matte เป้ใช้สี ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่ง สี Sand นะคะ นางมี เอส พี เอฟ สี่สิบหก พี เอ สองบวก ก็คือตัวนี้นี่เองที่ I love love มาก มาถึงตัวถัดไปก็คือตัวนี้นะคะ ทู พี Original Oh My Good Skin Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ตัวเนี้ยเป้ซื้อมาเป็นสี ศูนย์สาม Medium Beige ซึ่งสีเนี้ยนะมันมีความแบบว่าดำกว่าผิวเล็กน้อย แต่ว่าเฮ้ยพอแต่งแบบรวมๆในระหว่างวันแล้วเผอิญว่าฉันแต่งหน้าเก่งหรือเปล่าไม่รู้ มันพอดีผิวมากไม่ใช่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูก็คือมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ มันจะมีความแบบดำกว่าผิวเล็กน้อย แต่เฮ้ยมันดีว่ะ ความเนียนตัวเนี้ยให้คะแนนแบบเต็มสิบทะลุสิบไปเลย คือคะแนนเต็มสิบก็ให้มากกว่าสิบไปเลยเนียนมากๆ แต่ความปกปิดก็คือน้อย เหมาะกับคนที่แบบเออรอยไม่ค่อยเยอะ หรือว่าคนที่จะจุดด่างดำเยอะ รอยสิวเยอะอะไรเงี้ยก็ใช้คอนซีลเลอร์ร่วมด้วยได้นะ แต่ว่าเฮ้ย feel มันดีมาก มันเนียนมากแล้วเป้ก็ชอบมากนะ ตัวเนี้ย ส่วนการคุมมันเนี่ยรู้สึกว่าปานกลาง ปกปิดน้อย แต่คุมมันก็ปานกลางก็ดีอยู่นะ ถ้าใช้แป้งแบบแป้งโปร่งแสงเซ็ตเข้าไปด้วยอ่ะ ก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเลิศว่ะ เฮ้ยมันมีความแบบด้วยความเนียนจนแบบเนียนที่สุด เนียนจนไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบ ก็คือตัวเนี้ยก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบ โดยรวมคือชอบเลย สีเสืออะไรเงี้ยไม่ drop ด้วยความที่แบบมัน undertone สีเหลืองเนาะ มันมีความสีน้ำตาลน้ำตาลเล็กน้อย มันไม่ drop ด้วย เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วแพ็กเกจมันก็น่ารัก มันไม่ได้แบบรองพื้นไม่ได้น่ารักเหมือนคุชชั่น เข้าใจปะก็เลยแบบอุ้ยชอบ และถามว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่สภาพผิวหน้าเป็นยังไง ตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่สภาพผิวหน้าแห้ง ซึ่งก็คือฉันนั่นเอง ฉันเหมาะกับตัวนี้มาก ด้วยความที่แบบเออหน้าฉันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ก็เลยแบบใช้ตัวเนี้ยแล้วแบบโหผิวสวยมากเลย คนผิวแห้งต้องลองนะ มาตัวถัดไปตัวนี้บ้างนะคะ Derra Glowy and Cover Skin Cushion เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกสี ศูนย์สอง นะคะ เป็นสี Medium Natural เป็นสีที่ไปใช้ คือตัวเนี้ยเอาจริงๆนะ ไม่ได้ expect เลยว่ามันจะดี ด้วยความที่แบบเออ มันขายใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เป้ยังไม่เคยเห็นวางขายตามท้องตลาดอะเป้ก็เลยรู้สึกแบบเออ มันจะดีปะวะ แต่ว่าเขาลองส่งมาให้ แล้วฉันก็เสอะลอง ลองแล้วก็แบบ เฮ้ย เฮ้ย ได้เลยเหรอ มันเป็นคุชชั่นที่แบบราคาไม่แรงเลย เบาๆมาก และคุณภาพอะค่อนข้างดี ไม่ได้เทียบเท่าตัวนี้นะทุกคน แต่ว่าสำหรับคนงบน้อยอะตัวเนี้ยเป็นอะไรที่เหมาะมาก เหมาะกับคนทุกสภาพผิวเลย ผสมมันแห้งได้หมดเลย ความเนียนอะให้เต็มสิบเหมือนกัน คือเนียนแบบเนียนมากเวอร์ คนที่แต่งหน้าไม่เก่งหรือแบบเกลี่ยไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย คุชชั่นตัวนี้ช่วยคุณได้ และสีก็คือไม่ drop คือฉันงงมากว่าทำไมเขาทำมาราคาถูกขนาดนี้ แต่ความตลับข้างในอะเห็นปะ ความฟองน้ำมันจะมีความเพเยอเพเยอนิดนึง ก็เลยรู้สึกเออไม่ค่อยชอบใจตรงที่แบบเออตรงนี้มันก็ดูราคาถูกกว่าเพื่อน <laughs> มันเป็นฟองน้ำที่ดูราคาถูกกว่าทุกตัวที่มีในนี้เลย ก็เลยแบบเออไม่ค่อยชอบใจตรงนี้ แต่ชอบใจในคุณภาพมากๆว่าแบบอุ้ยทาแล้วเนียนคุมมันดีปกปิดดีด้วยนะ ตัวเนี้ยเลิศเหมาะคนทุกสภาพผิวต้องตัวนี้ ให้คำเดียวเลยคำว่าเลิศ Derra Cushion และต่อมาตัวใหม่บ้างมะ Run Cosmetic ค่ะ ออกคุชชั่นตัวใหม่มานะคะ เป็นรุ่น Run Perfect Glow Cushion by ป้อมวินิตค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก โอ้ คุณสมบัติค่อนข้างดีเลย สี สี่ศูนย์สอง เป็นสี medium light นะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยเหลืองมาก ทาแล้วหน้าเหลืองทองสุดๆ อารมณ์แบบฉันทาแล้วฉันไปประกวดแบบนางงามมิสแกรนอะไรเงี้ย ก็คือทาอันนี้ได้ แต่ มันไม่ได้ขนาดนั้น มันสามารถแบบแก้ได้เว้ย โดยการแบบว่าเซตแป้งโปร่งแสง แล้วก็แบบทากงทาแก้มอะไรเงี้ย พอ finish look แล้วแบบ oh my god มันดีอีกแล้ว I love ปกปิดดีมากสุดปัง แต่ไม่ได้หนานะ ปกปิดดีไม่ได้แปลว่าจะต้องหนา ปกปิดแบบสุดๆไปเลย ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้ว คุมมันเนี่ยดีด้วย ติดอย่างเดียว ติดเหลือง แต่ปรับได้ พอแบบ finish look แล้วสวย เหมาะกับคนทุกสภาพผิวเลย ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อยากเปิดให้ดูข้างใน ตลับมันน่ารัก มันแบบสีฟ้า ตุมุตุมิ น่ารักปะ ดูข้างใน เห็นปะ ฟองน้ำมีความแบบดีอะแม้ว่าชื่อรุ่นเขาจะชื่อ Glow Cushion แต่ทาออกมาเป้ไม่ได้รู้สึกว่าผิว glow นะ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย นางเป็นรองพื้นที่มาในตลับคุชชั่นหรือเปล่า ให้ผิวแบบ matte matte เล็กน้อยสำหรับตัวนี้ ท้ายวันก็เลยมีตกล่องตามนี้เล็กน้อย เพราะว่าหน้าเป้แห้งมาก แล้วก็เป็นริ้วรอยด้วย แต่ถามว่าเชียร์ไหม เชียร์ เพราะว่าโดยรวมอ่ะดี การที่มันแห้งตกล่องตรงเนี้ย มันสามารถแก้ได้นะคน ก็คือถ้าเราไม่เอาแป้งไปเซ็ต มันจะไม่แกรกสำหรับคนหน้าแห้ง เอาแป้งเซ็ตแค่บางบริเวณสำหรับการทาคุชชั่น ที่เป้บอกเซ็ตแป้งเซ็ตแป้งเนี่ยไม่ได้ให้แบบว่าทาคุชชั่นหมดหน้าแล้วเซ็ตแป้งหมดหน้านะ ให้เซ็ตแค่บริเวณที่มันจะมัน เช่นจมูกหน้าผากตรงนี้ แล้วก็ตรงหน้าแก้มตรงนี้ ถ้ากลัวจะดูแบบเออมันไป แล้วก็ใต้ตา เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องตา พวกแบบอายแชโดว์อายแชโดว์แล้วก็แบบมัสคาร่าที่มันบางทีไม่ได้กันน้ำมาก มันจะตกลงมาได้ ถ้ามันแบบรวมกับคุชชั่นบ่อยๆ ก็เซ็ตไว้ใต้ตาก็ได้ นอกจากตรงนั้นนะก็คือไม่เซ็ตเลย อันนี้คือวิธีการเซ็ตแป้งแบบให้คนผิวแห้งรอดทั้งวันนะ ย้ำ โดยรวมก็ชอบจ้ะ อันนี้ก็คือชอบเหมือนกัน และมาที่ the best ลูกรักเก่าดีกว่า เพราะว่า <laughs> ลูกรักคนใหม่เนี่ยคือ Laneige ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลย แต่จองเซมุนอ่ะเป้ก็เคยชอบมามากๆเลยก่อนหน้านี้ ถามว่าจองเซมุนเนี่ยมีความคล้ายกับ Laneige มากๆเลย ความเนียนก็คือเต็มร้อย การปกปิดก็คือปานกลาง แต่ build to full coverage ได้ ไม่มีการ drop นะ สีคุมมันก็ปานกลางถึงค่อนข้างดี แต่ตัวเนี้ยแต่งหน้า everyday look ได้แบบผู้ชายจับโป๊ะไม่ได้ เพราะว่าไม่หนา เรียกว่าจริงๆแล้วอะ dupe กันอะได้นะสองตัวเนี้ย แต่ว่าจะ dupe กันทำไม ราคาเป็นพันเหมือนกัน ไม่ต้อง dupe แต่ชอบมากๆ ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาส่งมาให้ เป้ไม่ได้ซื้อเอง แต่ว่าเป้ชอบมาก แล้วเป้ก็ใช้หมดแล้วก็ซื้อซ้ำอีก เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยฉันซื้อว่ะ มาเปิดให้ดูข้างในกันหน่อยนึงแล้วกัน อันเนี้ยคือแบบใช้จนเละเห็นปะตลับอะมีความแบบสวยอะพกออกไปข้างนอกก็คือสวยไม่อายใคร ดูแบบเป็นผู้หญิงหรูหรา อะไรอย่างนี้ ฉันชอบตรงนี้ แต่ข้างในเปิดเข้ามาเละเละมากเลย อ่ะลืมบอกไปตัวนี้ก็คือเหมาะกับคนทุกสภาพผิวเหมือนกัน เลิศเลย แต่ถ้าพูดถึงตัวนี้ไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งของจองแซมุน รุ่นสีดำนะคะ ชื่อว่ารุ่นเป็น Essential Skin Noodle Cushion Medium เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก แต่รุ่นนี้สีเนื้อนะคะ จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า ใหม่กว่าแต่เก่าแล้วนะ ชื่อรุ่นว่า Skin Nuder Cover Layer Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเหมือนกัน ตัวนี้ต่างกับตัวนี้ยังไง ก็คือตัวนี้มีความเนียนดีจัดประเภทกับตัวนี้ได้ ก็คือเป้ชอบสองตัวนี้ที่สุดในชีวิตที่เคยใช้มาแล้ว และในปีนี้ก็คือ favorite คืออันนี้ แต่ตัวเนี้ยนางปกปิดดีกว่าตัวนี้ไง คือมันเหมาะกับคนที่มีผิวมันและมีแบบจุดด่างดำค่อนข้างเยอะ เพราะว่านางอะปกปิดดีมากแล้วก็คุมมันดี แต่สำหรับคนผิวแห้งนะ เฮ้ยไม่ต้องเซ็ตแป้งก็คือตรงเนี้ยตกร่องเหมือนกัน ตกร่องตามหน้าแก้มตามริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแห้งระหว่างวันมากๆ สำหรับคนหน้าแห้งใช้อะไม่เหมาะ แต่คนหน้ามันหรือผิวผสมใช้อะตัวเนี้ยออกงานได้เลย เป้อะเคยชอบสมัยก่อนที่แบบว่าหน้าตัวเองยังมันอยู่แล้วแบบเฮ้ยทำไมมันปกปิดดีจัง ยิ่งกว่ารองพื้น แต่มันไม่หนา แล้วมันก็เนียนมากๆ ไม่มีการดงการ drop คือหน้ามีออร่ามากเวอร์ แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้วกกลับมาใช้อีกเลย เพราะว่าตั้งแต่หน้าแห้งอ่ะ มันไม่ไหวจริงๆ มันแต่งระหว่างวันคือแย่เลย คือต้นวันอ่ะ เราอาจจะแบบเออแต่งให้มันเข้ากับหน้าเราได้ แต่ระหว่างวันคือแบบแห้งเกินไม่ไหว แต่ถามว่าชอบไหมชอบ แล้วก็จะแนะนำสำหรับคนที่มีผิวหน้าที่สุขภาพผิวดี ค่อนข้างชุ่มชื้น และระหว่างวันเนี่ยคุมมันค่อนข้างดี ปกปิดดี ดีทุกอย่างตัวนี้ดีเลิศ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักเนาะ มีความแบบหรูหรา แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบเป็นเนื้อ velvet หรือว่ายังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เลอะเละเละตุ้มเป๊ะสกปรกว่าอีกแล้ว แต่ว่าอะไร แต่ชอบ <laughs> งงตัวเองปะสวยมากเลยเนาะ จองแซมุนทำอะไรก็คือดี ดีทุกอย่าง และมาอีก สอง ตัวพูดถึงรวมกันพร้อมกันเลยละกัน เพราะว่าความประทับใจก็คือพอๆกันสำหรับ โฟร์ ยู ทู Skin Cushion นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ อย่างตัวนี้เป็นเนื้อ matte ตัวเนี้ยเป็นเนื้อ glow เป้ซื้อเบอร์ ศูนย์สอง มาด้วยกันนะคะ เนี่ยเอามาลองแล้วก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าคุณภาพอะค่อนข้างดีในราคาประมาณนี้ แต่ความเนียนอะอาจจะไม่ได้เนียนเท่าทุกตัวที่พูดมา แม้แต่ Derra ตัวนี้ก็คือ โฟร์ ยู ทู Skin อะเนียนไม่เทียบเท่าเนาะ สิ่งที่ดีในนี้คืออะไร ปกปิดก็ปานกลางแต่สามารถ build to full coverage ได้ แต่ว่าระหว่างวันอะสำหรับรุ่น Glow เนี่ยฉันฉันงงไปหมดแล้วนะสำหรับรุ่น Glow อ่ะเป้จะชอบมากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งแล้วแต่งออกมา มันก็ดู glow ดูใสดูแบบเออหลอกตาได้ คล้ายๆกับรองพื้นตัวอื่นที่ราคาแพงกว่า แล้วก็ไม่ตกร่องด้วย แต่สำหรับรุ่น matte อะถามว่า matte มากไหมคล้ายรุ่น glow มาก คืองงมากมันแต่งออกมาได้คล้ายกันมากๆเลย ก็เลยแบบเฮ้ยเอาจริงๆนะ ใช้มาตั้งนานแยกไม่ค่อยออกนะ ว่าตัวไหนคือตัวไหน แต่ว่าก็จัดว่าดี เป้จะชอบใช้ โฟร์ ยู ทู Skin ตัวเนี้ยในวันที่แบบเออเราต้องการแบบไปแค่ไปเจอเพื่อนหรือว่าไปทำกิจกรรมไปออกกำลังกายเพราะว่ามันมีความค่อนข้างบางเบาแล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอค่อนข้างดีนะคะก็เลยจะแบบเออสำหรับใครที่งบน้อยมากๆจริงๆก็ โฟร์ ยู ทู ก็ได้รุ่นไหนก็ได้รู้สึกไม่ค่อยต่างและอีกรุ่นหนึ่งอันนี้น่ารักมากเลยอะชามิสดูแบบตะลงตลับสวยมากฉันจะเปิดข้างในให้ดูคือเป้ลองใช้ไปครั้งเดียวถ้วนเท่านั้นยังไม่อาจสามารถรีวิวให้ได้แบบชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวในอีกคลิปหนึ่งคลิปแยกละกันว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงนะ แต่คุณสมบัติโดยรวมอะกำลังแบบประมวลผลอยู่เพราะว่าใช้ไปทีเดียวเองยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงกันแน่แต่สำหรับไอ้พวกที่ไปพูดมาก่อนหน้านี้คือใช้ไปแบบใช้จนมันยับเยินอะอืมตัวนี้ก็เลยบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปของชามิสคอดด้วยเดี๋ยวเราเจอกันจ้าโดยรวมนะคะก็คือคุชชั่นที่เป้ใช้ในปีนี้ Favorite เนี่ยก็คือได้บอกไปแล้วก็คือสองตัวนี้เลยสำหรับวันที่แบบอยากใช้หน้าอยากโชว์ผิวอยากเป๊ะแต่ไม่หนานิดนึงก็คือสองตัวนี้ Laneige Neo กับจองแซมุนแต่จะเทใจไปให้ Laneige ตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตลับมันน่ารักแล้วก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันเนียนแบบมันเนียนในระดับที่แบบอุ้ยฉันชอบอ่ะฉันชอบมากกว่าอ่ะ The best ไปแล้วกันตัวนี้เนี่ยมันเลือกไม่ได้อ่ะมันจะกลับมาตัวนี้อีกแล้วตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ the best อ่ะ the best ใหม่กับ the best เก่าแต่ตอนนี้เป็น the best ทั้งคู่แล้วกันก็คือสองตัวเนี้ย I love ให้ที่หนึ่งไปเลยนะคะสำหรับคนที่มีสภาพผิวแบบเป้ก็ไปเลือกใช้ดูได้ถ้าใครไม่เคยลองใช้สองตัวนี้นะก็ไปซื้อลองใช้กันได้ค่ะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันราคาแพงมากเลยค่ะพี่เป้เอาแบบต่ำๆกว่านั้นมาถ้าแบบตัดสองตัวนี้ออกไปนะคะฉันจะเลือกให้ก็คือสองตัวนี้สองตัวนี้โอเคนะราคาไม่แรงแล้วก็โคตรเนียนเนียนมากๆตัวนี้สำหรับคนที่แบบรอยเยอะๆหน่อยปกปิดดีๆอยากได้แบบปังๆไปเลยตัวเดียวจบแต่ตัวนี้สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยผิวไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบไม่ชอบการปกปิดแบบที่มากมายนักอยากให้แบบเห็นความธรรมชาติเยอะมากๆก็คือ ทู พี Original ตัวนี้โคตรดีแนะนำเป็นนี่ละกันสำหรับ number two นะคะถ้าใครที่งบน้อยๆสองตัวนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเป้ Cushion Lover จากลาไปก่อนละกันสำหรับคลิปรวมคุชชั่นของปีนี้เดี๋ยวปีหน้าเรามาอัปเดตคลิปนี้กันอีกทีนึงเพราะฉันจะไม่ say bye กับคุชชั่นแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าใครใช้ตัวไหนแล้วชอบไม่ชอบยังไงอ่ะบอกหน่อยนะอยากรู้ว่าเอ้ยชอบเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ชอบเหมือนกันแล้วก็ฝากติดตามคลิปของน้องชามิสด้วยอาจจะทำเป็น vlog นะคะว่าแบบทั้งวันเป็นยังไงวันนี้ไปแล้วจ้ะบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย